หนองปลาไหลสวยงามเสมอ วันนี้ล่าปลานิลครับ เรามาหาปลานิลไซส์ใหญ่กันนะครับวันนี้ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ เราจะได้กี่หางนะครับ กับบรรยากาศ สวยงามนะครับวันนี้ลมอ่อยๆกับปลาตอนนี้ตะเพียนครับสิบคัน ตะเพียนกินไปแปด เหยื่อหมดไปสอง ไม่วัด โอ้ ดูเองครับ มันกินทุกคันตอดทุกคัน ดูปลายคันครับ โอ้โห อย่างกับ เป็นโนเลย ถ้าใครขยันปั้นเหยื่อเนี่ยมาได้เลยนะครับ โอ้ผมว่าน่าจะมีนะวันนี้ไซส์ใหญ่ ดูเอาเถอะครับมาทีกำสองตัว โอ้โหแล้วที่เหลือ ไม่กล้าวัดเลยกลัวเหนื่อย โอ้โหดุจัด ตะเพียน ยังไงก็ต้องสู้นะ แหวก จนกว่าจะเจอปลานิลแหละ เย็นแล้วสี่โมง ผลประกอบการฝนตก ปลาตะเพียนน้อยสองสามตัว ไม่กล้าวัดอันนี้พันกันแล้ว กินจุจริงๆพวกแกบ้านเท่าไหร่ก็ไม่พอ อืมไอ้จะขุนให้อ้วนเลยวันเนี้ย ตะเพียนดุครับวันนี้ สู้ต่อสู้ต่อ เพื่อนๆมาเพียบเลย โอ้ดู บรรยากาศดีครับ ฝนฟ้าครึมคลำ หนองปลาไหล สุดยอด สถานการณ์เงียบ ลมอ่อนๆ วิวสวยๆ เงียบกิ๊บ แต่ไม้สวยมาก
เออเนี่ยอาจารย์มาคุยกันมาตกปลาเนี่ยไม่ได้ปลาเลยว่า เออ แล้วอย่างไงเอาดิ
ตอนนี้สถานการณ์ ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี เราเลยต้องใช้เหยื่อครอบจักรวาลช่วยหน่อยนะครับ อือหื
ตัวแค่นี้
อดิ้นเลยอ่ะ
นี่ดู
ขณะนี้เราต้องช่วยแล้ว
สถานการณ์เขาเรียกสถานการณ์เข้าขั้น
ต้องใช้แล้ว อืม สถานการณ์คับขันมากตอนนี้ ซ้ายขวาก็ได้หมดแล้ว เรายังนิ่งอยู่เลย
ไม่งั้นไม่มีกับข้าวแน่
ดูคนตกปลานะครับ เยอะขนาดไหน ดู โคตรเยอะ โอ้โห ไหนกันเนี่ย ครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ อะไรพอทำได้เราก็ทำครับ <laughs> ไปแล้ว ตุ๋ม หวังว่าคงจะมีใหญ่ๆมาสักตัวนะ ไม่งั้นไม่มีกับข้าวนะครับ ตายตายตาย กินแต่ตะเพียนปลานิลไม่ได้กินเลย <sighs> เอ้ยรถขายปลามาไหม <laughs> เอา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  อื้อหือ
รู้ อยากให้บอกไหมว่าเป็นปลาอะไร
มีตัวไหมเนี่ย
รู้หมุนก็รู้
เฮ้ยก็ทำไปเรื่อย
รู้หมุนก็รู้ว่ามีตัว
ไหนวะ ไหนเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ติดยาก
เดินไปเดินไปเดินไปอย่ากหลุด โอ้โหตอนนี้ตัวนึงก็สำคัญ <laughs> เออ <laughs> ตะเพียน
สายขาวสายขาว สายขาวนะครับ
เปลืองเวลาคนดูจริงเลย
โอ้โห
หนึ่งนาที
นี่ก็ปลานะ เนี่ย
อืม
ไม่ใช่หอยซะหน่อย
อ่าหนึ่งตัวก็มีค่าตอนนี้ อืมกับข้าวเรา เราต้องแปล แปลแปลจากปลากลายเป็นต้มยำเป็นแกงเป็นอะไรกันนะวันเนี้ย ทอดอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ไม่งั้นอดตาย แล้วลืมกระชังมาด้วยนะ <laughs> เอาที่ดักกุ้งใส่ปลา
ลืมกระชังเลย
<laughs> อ่าอ่าเดี๋ยวสู้ต่อไปครับสู้ต่อไป ต่อจากเมื่อตอนเย็นสถานการณ์ตอนนี้ ลมเริ่มสงบ ปลาก็ด้วยเช่นกัน ตอนนี้ลมเพิ่มด้วยนะ น้ำขยับขึ้น จะอยู่ยังไงเนี่ยน้ำขยับขึ้นครับ เฝ้าอยู่นะครับ แม่ อยากให้เพื่อนๆเห็นจริงๆ สงสัยค่ำคืนนี้เราคงต้องลาไปด้วย ตะเพียนล้วนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เราขอจบการ ถ่ายทอด ถ่ายทอดสด <laughs> เป็นช่วงซะด้วย เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ